เราคิดว่าหลังถนนอ่ะเราก็เร็วพอระดับหนึ่งพอมาเจอในสนามอ่ะเมื่อก่อนเคยไปลองไปวิ่ง drag มันออกไปรอบเดียวคือจบเลย เราไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยเลย มันไม่ใช่กีฬาคนรวยครับแค่คุณมีรถหนึ่งคันมันก็แข่งได้แล้วนะครับ One Make Race ยากกับการแข่งยังไงคือที่ผมขับมาสองปียากกว่าแต่พอเป็น One Make มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยครับคุณร้อนผมก็ร้อนอ่ะจริงๆ One Make Race เหมาะกับมือใหม่นะ สวัสดีครับผมนายนันทวัฒน์ชำนาญนะครับหรือเป็นนักแข่งใน City Hatchback ครับเบอร์ บี หนึ่งเก้า ครับผมชื่อเล่นชื่อเต้นะครับผมเริ่มทำอู่มาน่าจะมีร่วมๆประมาณสิบสองปีประมาณนะครับเพราะว่าเริ่มแข่ง รายการแรกๆแต่ ฮูมาฟาอีทอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็มานิโตะ สาม เค ครับผมช่วงที่ทำอู่ครับก็คือเราทำรถแข่งเราก็เลยอยากลองทำรถตัวเอง แล้วก็ศึกษากันมาก็แบบลองผิดลองถูกกันมาเรื่อยๆครับผมจนมีอู่ทุกวันนี้ครับเมื่อก่อนก็ทำอู่ตัวเองเล็กๆย้อนหลังประมาณสักห้าปีนะครับเพิ่งมาเปิดเป็นอู่ซ่อมรถยุโรปครั้งแรกในการที่เราเริ่มแข่งรถนะครับก็คือตอนนั้นไปดูใน ดับเบิลยู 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 ดอท อี สามสิบ ไทยแลนด์ ดอท คอม สมัยนั้นครับก็คาขับครับโพสต์ว่าแบบเหมือนใครอยากที่สนใจมาแข่งในพีระไหมเป็นขับ อี สามสิบ Thailand อะไรเงี้ยครับเราก็เลยลองไปสมัครดูก็เป็นครั้งแรกกับการแข่งขันครั้งนั้นครับคือผมขับครั้งแรกครับจำได้น่าจะประมาณยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดคันนะครับเราไปถึงสนามครั้งแรกปุ๊บเขาก็ถามว่าเรามีชุดไหมเราก็ไม่มีเรามีหมวกเต็มใบไหมเราก็ไม่มีพี่ๆในกลุ่มอะครับทั้งแบบตอนนั้นสมัยนั้นก็จะมีพี่นักกุยพี่เจอะไรพวกนี้ครับเขาก็แนะนำเอาหมวกกันน็อกเอาอะไรมาหามาให้ เราก็ลองลงไปขับดูพอวันที่แข่งอะรถจากยี่สิบแปดคันเราจบอยู่ประมาณที่สิบกว่าสิบสี่หรือสิบห้าเนี่ยครับประมาณเนี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาครั้งแรกอ่ะเราก็สามารถสู้ได้เราหรือว่าแบบมีแบบ มีกำลังใจอ่ะคือตอนหลังอะครับเราก็มีวิดีโอมีอะไรพวกนี้ครับเราก็กลับไปดูตัวเองครับ อ่ากับตอนนี้ครับเมื่อก่อนเราขับอะไรอยู่ไปเบรกทำไมอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆตรงเนี้ยเขาเขาต้องเลี้ยวแต่เราไม่เลี้ยวเราหลุดออกไปอะไรประมาณนี้ครับเราคิดว่าหลังถนนอ่ะเราก็เร็วพอระดับหนึ่งพอมาเจอในสนามอ่ะไม่เหมือนหลังถนนเลยครับเราเล่น gymkhana มาก่อนแล้วก็ก็หลังถนนนิดหน่อยอะไรสมัยเด็กๆครับจุดประกายของ circuit คือเมื่อก่อนเคยไปอ่าลองไปวิ่ง drag รอ drag มาทั้งวันเลยครับ แข่งไปออกตัวปั้งแรกเกียร์แตกมั่งเพลาขาดมั่งเราก็กลับบ้านแต่พอเรามาอ่าแข่ง circuit ครั้งแรกเรารู้สึกว่าการที่ออกตัวไฟแดงดับออกไปเนี่ย ถ้าเราพลาดมีโอกาสให้เราแก้ตัวอีกประมาณสิบกว่ารอบเรารู้สึกว่า เรามีจุดตรงไหนที่เราเราขับตามเขาทำไมโค้งนี้คันหน้า รถเหมือนกันแต่เขาวิ่งเร็วกว่าเราเราก็จะรู้สึกว่าเราต้องพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นครับแต่ตอนนั้นที่เราวิ่ง drag คือมันออกไปรอบเดียวคือจบเลยเราไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยเลยก็จริงๆถามว่าเป็นอาชีพได้ไหมถ้าใจเรารักอะครับอย่างผมอะครับก็คือต้องต้องตอบว่าที่ผมมาเป็นอาชีพได้คือผมได้แชมป์ประเทศไทยในปี สองพันสิบแปด แล้วผมก็กลับมาทำรถแข่งตัวเองแล้วก็มีในเพื่อนฝูงอะครับเราสร้างรถไปดูแล service ให้เขาแล้วก็มีเด็กใหม่ๆเราก็เอาประสบการณ์ของเราไปแชร์ให้เด็กครับก็คือเหมือนเราในกลุ่มว่าเราไปสอนแนะนำเป็นทางลัดให้เขาไม่ต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่อะไรประมาณนี้ครับก็คือเราก็ดูแลตรงนี้ก็คือกลายเป็นอาอาชีพอาชีพหนึ่งเป็นโค้ชให้เขาอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็คอยดูแล service ให้ด้วยก็คืออย่างมารายการเนี่ยครับตัวผมเองอ่ะก็จะมีอ่า car car club ของผมเองเป็น TTR Academy ก็คือเป็นนักเรียนในทีมอะไรเงี้ยครับก็คือที่เรียนกับเราหรือทำรถอยู่กับเราก็มาจอยกันแล้วก็มีคนที่สนใจก็คือมาจอยในวิ่งใน car club เราเป็นแบบอ่าเป็นคลาสในกลุ่มเล็กๆแต่รถแต่ละคันก็วิ่งด้วยเวลาที่อยู่หัวแถวอะไรประมาณนี้ครับการที่เป็นนักแข่งเป็นอาชีพได้ไหมเป็นได้นะครับเพราะว่าอ่าถ้าเราทำเป็นอาชีพอะอย่างผมอะครับก็คือแข่ง ก็คือเราก็จะมีแบบตรงจุดสปอนเซอร์มาตรงนี้อ่าตรงนั้นตรงนี้มาก็คือตามจุดที่เราได้สปอนเซอร์แต่ก็ต้องดูจากอ่านักแข่งที่เราต้องมีโปรไฟล์ก็คือต้องมีแชมป์มีอะไรประมาณนี้ครับ ตัวเองชอบไหมแล้วมาอยู่ในวงการเนี้ยตัวเองพอที่จะฝึกซ้อมหรือมีพรสวรรค์ที่จะยอมพัฒนาอ่ากับตัวเองอ่ะไปกับ Data แล้วก็ไปกับความเป็นจริงที่ว่าเขาเร็วเพราะแบบนี้อะไรประมาณนี้ครับก็คือพอตัวเองเร็วได้ตัวเองก็สามารถไปสู้ในเกมเขาได้ คือพอเราสู้ได้ทุกๆอย่างครับมันก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะมีสปอนเซอร์เข้ามาครับถามว่า support ทั้งหมดไหมคือถ้าเรา เก่งจริงต้องใช้คำนี้ว่าเราเก่งจริงก็จะมีการ support ถามว่าเยอะอยู่ที่ จังหวะ ที่สปอนเซอร์เข้าถ้าสปอนเซอร์เข้าครับเขาดูแลเราเกือบทั้งหมด เราก็ไม่ต้องออกอะไรอย่างผมปีนี้ผมที่ไปขับอ่าก็มีพี่ๆเขาดูแลผมก็ไปช่วยเขาขับก็ไม่ได้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรครับเริ่มมาทำ ที ที อาร์ Academy คือก็คือรถที่อู่มีประมาณสิบกว่าคันทำให้รู้สึกว่าถ้าเราจะจัดแข่งกันเองอ่ะเราจะจัดได้ไหมนักเรียนที่เราเรียนกับเราที่เราดูแลแต่เราจะหารายการที่เขาวิ่งอ่ะไปวิ่งโดยที่แบบว่าไม่ต้องเสี่ยงอย่างน้อยก็เป็นคนรู้ที่รู้จักกันอะไรประมาณนี้ครับเราก็เลยอ่าเปิดรับสมัคร ที ที อาร์ Academy คือเป็นรถแข่งรถบ้านเป็นจุดเริ่มที่ว่าสมมติคนนี้สนใจอยากแข่งรถมามาเรียนรู้พอวิ่งได้เรามีรายการของเราอ่ะรุ่นของเราที่รองรับ ให้ลองมาวิ่งแข่งขันจริงในเหตุการณ์จริงกับรายการจริง ว่าเขาแข่งกันแบบนี้โอเคไหมสู้ได้ไหม ถ้าเขาชอบ happy ก็ไปต่อครับ ที ที อาร์ ตอนนี้ครับมาแต่ตัวเรามีรถเป็น gen ให้รถเช่าแต่ละคันสอนเทคนิคแล้วก็การขับพอรู้สึกว่าตัวเองขับได้แล้วตัวเองพอใจที่จุดนี้อยากมีรถเป็นของตัวเองเราก็รับสร้างรถให้เขาวิ่งระหว่างแข่งเราก็ service ให้ด้วยแล้วก็ดูแลให้ด้วยครับถ้าเกิดยังไม่อยากซื้อรถเราก็อยากวิ่งรายการนี้เราก็มีรถ support ที่ให้คุณเช่าไปครับก็ต้องคุยเป็น case by case ครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้คำว่าเริ่มต้นเนี่ยคือเริ่มต้นจากไม่มีรถหรือมีรถเข้ามาทักมาติดต่อมาได้ครับผมอย่างลูกค้าอยากมีรถแล้วอยากมาเรียนเทคนิคเพิ่มเติมอยากมาหาจุดเบรกอยากมาหาอ่า guideline ว่าที่ขับอ่ะเขาขับกันยังไงแล้วเราก็ช่วยกันดูแลว่าจุดนี้มันดีขึ้นไหมจุดนี้มันดีขึ้นไหมครับที่ผมอยากสร้างมาคือ เราก็หมดไปเยอะเราก็คิดว่าถ้ารุ่นน้องหรือเด็กใหม่ๆที่เข้ามาเราก็มีทางลัดให้เขาโดยที่ไม่ต้องไปหมดเยอะเหมือนเราเพราะว่าเราก็อยากเห็นเด็กใหม่ๆอ่ะขึ้นมาวิ่งกับอ่าพวกพี่ๆหรือว่ารุ่นเก่าๆอะไรประมาณนี้ครับ
การแข่งรถเป็นกีฬาของคนรวยครับพี่อันนี้พี่คิดว่าไงครับ
จริงๆมันไม่ใช่กีฬาคนรวยครับคือพอมาแข่งจริงๆอ่ะแค่คุณมีรถหนึ่งคันกับอุปกรณ์ที่มันพร้อมแข่งจริงๆมันก็แข่งได้แล้วนะครับส่วนใหญ่คนที่บอกว่ากีฬาคนรวยคือพอเราทำรถแข่งหนึ่งคันเนี่ย ผมว่ามันไม่มีจุดจบเติมเติมตลอดพอเติมตลอดปุ๊บมันก็กลายเป็นอ่ามูลค่ามหาศาล แต่ว่าในส่วนตัวว่าการแข่งรถเนี่ยผมว่าจริงๆหารถที่สมบูรณ์ก็จุดนี้แหละที่เราสร้าง TTR Academy ขึ้นมาคือใส่แบบนี้ดีไหมใส่แบบนี้ดีไหมมีผลไหมคือเราก็เลยมองว่าใส่แค่ตรงเนี้ยพอสำหรับคุณแล้วคุณไม่ต้องไปใส่ที่ดีกว่านี้อะไรประมาณนี้ครับจริงๆผมชอบรายการ Honda มาอ่าตั้งแต่เริ่มจากการแข่งขันแล้วครับแต่ช่วงนั้นน่ะเราไม่มีทุนทรัพย์และช่วงนั้นเรียนอยู่เราก็รู้สึกว่าเราอยากแข่งรายการ Honda ตั้งแต่ตอนเราเรียนจบเราติดตามมาตลอดถ้าเขากลับมาจัดอ่ะเราว่าเราอยากมาแข่งรายการ Honda ผมรู้สึกว่ามัน happy แล้วก็รถแต่ละคันมันใกล้ค่อนข้างใกล้เคียงกันครับเริ่มมาขับคือผมอยากขับแล้วผมก็ไปคุยกับ เอช วาย บี ว่าปีนี้ผมอยากแข่งรายการ Honda จะพอไปเป็นได้ไหมอะไรเงี้ยครับเราก็เลยมารวมตัวกันจับมือกันว่าเราลองมารายการ Honda ครับจริงๆแล้วอ่ะเราขับรุ่นใหญ่กว่านี้มาแล้วแต่ว่าที่เราชอบคือ เราอยากลองไอ้คำว่าเกียร์ออโต้มันขับยังไงแล้วเราลองมาศึกษาว่าเทคนิคมันต้องมากขึ้นหลายๆอย่างครับเพราะว่าที่เราแข่งทำรถแข่งมาแต่ละคันคือมันเป็นเกียร์ธรรมดาตอนที่เราสมัยเคยขับรถเด็กวัยรุ่นก็คือ เราเคยขับเกียร์ออโต้แต่พอมาแข่งรถในเกียร์ออโต้จะเป็นยังไงมันก็คือตอบโจทย์ของเราคือเราก็เลยอยากลองครับแต่เรายังไม่เคยผ่านรถที่มันเป็นรถบ้านอย่างเงี้ยแล้วเขาแข่งกันน่ะมันเป็นยังไงหาเวลาจากไหนมุมนี้สู้ได้ไหมเลี้ยวแบบนี้คือสุดท้ายขับไม่เหมือนกันเลยกับ setting ของเราที่เราวิ่งกับเกียร์ธรรมดาคือรถมันไม่สามารถฉุดตัวรถออกไปได้ครับและผมว่ารถมันอ่าค่อนข้างที่จะเท่าเทียมกันแล้วรู้สึกว่าเวลาขับแข่งขันอ่ะ มันค่อนข้างที่สนุกถ้าเราขับรุ่นใหญ่อ่ะมันจะมองเห็นได้ชัดว่ารถทีมไหนเน้นกว่าดีกว่าก็จะมีโอกาสที่ได้เปรียบเสียเปรียบเยอะ One Make Race ยากกับการแข่งยังไงคือที่ผมขับมาสองปียากกว่า จุดยากของเขาคือไม่ว่าจะเป็นจุดเบรกจุดเลี้ยวหรือความร้อนในเกียร์ มาหมดเลยครับเราต้องรักษาอุณหภูมิในเกียร์ให้ได้รักษาความร้อนให้ได้คือเราไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราก็จะโหนโหนโหนคือสุดท้ายไม่มีเวลาเบรก fade เกน้ำมันเกียร์เดือด ทุกอย่างก็คือจบรอบนี้อาจจะวิ่งเร็วรอบนี้อาจจะ down ลง คือมันไม่เหมือนรถเกียร์ธรรมดารถที่มันพร้อมอ่ะคือรถที่เรามา modify ได้ อย่างเนี้ยถ้าถามว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาเรื่องความร้อน ถ้าเป็นรถเรารถแข่งเราก็ใส่หม้อน้ำใส่ oil ใส่อะไรแยก แต่เนี้ยมันไม่สามารถทำได้ทุกคนเท่ากันก็คุณร้อนผมก็ร้อนอ่ะ แต่คุณจะวิ่งสิบรอบคุณวิ่งจบคุณเค้นรถมาคุณวิ่งได้แปดรอบคุณร้อน คุณก็ต้องแพ้ผมว่ามันตรงนี้มันก็สนุกอยู่ที่เกมวางแผนไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะแข่งอย่างเดียวเลยเพราะว่าถ้าเราทำรถแข่งเองจุดเนี้ย เราตรงไหนที่มีปัญหาเราก็แก้ปัญหาโดยที่ปัญหาความร้อนเราก็เปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนทุกอย่าง แต่พอเป็น One Make มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยครับจริงๆ One Make Race เหมาะกับมือใหม่นะได้ลองแล้วรถเท่าเทียมกันทุกอย่างมันอยู่ในเกมไม่ต้องทำอะไรถ้าอย่างมือใหม่ไปวิ่งรายการใหญ่ต้องเติมของเข้าไปอย่างที่ผมบอกหม้อน้ำร้อนคุณเปลี่ยนหม้อน้ำคุณเปลี่ยนเกียร์อย่างนี้นะคุณต้องทำอย่างนี้นะคือต้องหาไปเรื่อยๆแต่ว่าพอถึงอ่า One Make Race คุณหาหาจุดอย่างเดียวเลยรถมันเท่ากันคุณจะบอกว่าคันเนี้ยเขาวิ่งได้ยังไงก็ก็มันเหมือนกันน่ะ คุณจะมาบอกว่าคันเนี้ยอ่าหม้อน้ำใหญ่กว่าเราก็ไม่ใช่ อะไรเงี้ยครับแต่ว่าจุดเริ่มต้นที่แบบอ่าคนที่กำลังมีรถอยู่แล้วก็ต้องเป็น car club ขับขับ race
ทำยังไงอะพี่ถึงชนะการแข่งขัน One Make Race ครับพี่
ทำเนี่ยทำการบ้านมาครับต้องทำการบ้านมาตรงที่ว่าจุดเบรกจุดเลี้ยวคือทำการบ้านอย่างเดียวเลยครับการบ้านกับตัวรถทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเราเข้ากับรถได้มากที่สุดคือที่เหลือไม่มีอะไรเลยครับคือเราเข้ากับรถได้เมื่อไหร่ทุกอย่างก็จะไปตามเกม แต่ถ้าเรายังเข้ากับรถไม่ได้อะรู้สึกว่าเราเลี้ยวแล้วท้ายไหลจะหมุนเรามัวแต่แต่งเติมแต่งเติม ผมว่าจุดเนี้ย มันยาก แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรา setting กับรถแล้วเข้ากับเราและเราเข้ากับรถ ผมว่านั่นอ่ะมันคือชัยชนะแล้วล่ะที่เราจะไปเอา
มันสำคัญกับพี่มากครับไหมอะพี่ในการได้แชมป์ One Make อะไรเงี้ย
คือเรามาแข่งอ่ะพี่พอเรามาแข่งอ่ะเราก็หวังแชมป์อยู่แล้วเราอยากแข่งเพราะเราอยากได้แชมป์เราอยากได้โปรไฟล์เราอยากได้สิ่งใหม่ๆไปบอกน้องๆ สิ่งใหม่ๆไปบอกกับ car club ของเราว่าเราเจอแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้ และถ้าเกิดรุ่นน้องสนใจเราก็ได้ได้มีทางลัดให้เขากับในการ One Make One Make น่ะพี่ขับแบบนี้ น้องมาถึงอ่ะน้องขับตึ้งกับเวลาแบบนี้ได้เลยแต่ถ้าเราไม่เคยขับและเราจะบอกเขายังไงว่า ต้องวิ่งเท่านี้เท่านั้นจุดสำหรับสำหรับผมนะครับคือเราไม่สามารถไปบอกเขาได้ว่า ให้วิ่งเวลานี้ แต่ทั้งที่เราก็วิ่งไม่ได้
Street Circuit แบบนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
ยากจริงๆ Street Circuit ผมชอบชอบตรงที่ว่า
ปกติเราไม่ ค่อยได้ขับเยอะใช่ไหม
ได้ลองอะไรใหม่ๆทุกคนก็ใหม่เหมือนกัน คืออย่างสนามอย่างสนามอื่นใครเคยขับรายการอื่นก็ต้องเอามีอาจจะมีได้เปรียบเสียเปรียบกันนิดหน่อยแต่พอมันเป็น Street Circuit ปุ๊บรถยิ่งเป็นรถ One Make Race ที่มันเท่ากัน มันก็รู้สึกว่า คุณก็ต้องหาใครหาเจอก่อนก็ได้เปรียบครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดเบรกจุดเลี้ยว แล้วก็ setting รถ กับสนาม street circuit ที่จะต้องไม่เหมือนกับสนามปกติ เพราะว่าอย่าลืมว่า track อ่ะมันไม่ได้เหนียวขนาดที่ว่าเหมือนเราไปแข่งรถ อันนี้มันมีทั้งทรายทั้งฝุ่นทั้งเยอะแยะไปหมดเลยครับ แล้วก็ถนนมันไม่ได้เรียบ มันจะ bump อยู่ตลอด ปกติเราเคยขับโช้คข้างนี้ พอเราขับแล้วเนี่ยมัน bump โยกซ้ายโยกขวาตลอด เราก็ต้องอาจจะต้องคลาย bump ออกมาปรับ rebound ใหม่ปรับอะไรใหม่เพื่อเพื่อให้มันเหมาะสมกับถนนกับ track พื้น track ที่เราใช้ในการแข่งขัน
แล้ววางแผนไว้ยังไงครับพี่สำหรับปีหน้าหรือว่ายังไม่ได้คิด
ยังไม่ได้คิดครับ เพราะว่าเห็นว่าปีหน้ารายการ Honda ก็จะมีรุ่นใหม่ๆ หรือมีอะไรกันมีรถที่อัปเกรดขึ้น ก็น่าสนใจครับ แต่ว่าก็ต้องดูว่ารถเขาจะอัปเกรดแบบไหนยังไง แล้วจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามา
ก็จะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากขับครับ เพราะว่าผมอยู่ในวงการอยู่ในกลุ่มกับ Honda รู้สึกว่าเขาโอเค happy เหมือนเป็นครอบครัว ใช่ครับ เหมือนเป็นครอบครัวเราอยากได้อะไรเรามีปัญหาตรงไหน ก็เดินมาถามพี่ๆเขาว่าเราติดปัญหาตรงนี้ตรงนี้เขาก็รับทราบรับฟังครับ คือคนที่มาขับรถ Honda ส่วนใหญ่ก็เป็นนักแข่งระดับหนึ่งแล้วครับ
โอเคสุดท้ายแล้วครับพี่ฝาก ที ที อาร์ Academy หน่อยครับพี่
ที อาร์ Academy จริงๆเข้า TTR Shop ก็ได้ครับ แล้วก็หรือว่าเข้า Facebook ผมนันนันทวัฒน์ชำนาญนะครับผมก็ทัก inbox มา หรือว่าถ้าเกิดทุกคนอาจจะรู้จักก็คือจะมีตุ๋มติ๋มสายโม้บัณฑิตรัตดาแย้มเนี่ยคือเราทักเขาไปได้เลยครับ เพราะว่าจริงๆ ตุ๋มติ๋มก็คือเป็นคนที่ผมดูแลเขามาตั้งแต่แบบเริ่มแข่งหรืออะไรประมาณนี้ครับ ก็คือ เขาก็จะช่วยมาดูแลตอนอ่าในกลุ่ม ที ที อาร์ Academy ด้วยครับผม ครับ ขอบคุณครับ